สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็พบกันนะครับ เช่นเคยเนาะกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ขออภัยด้วยนะครับเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ลงเนาะเพราะว่า เมื่อวานนี้ลงไม่ทันนะครับพี่ๆเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยก็คือ ติดภารกิจเนาะนะครับก็เลยเขาเรียกว่าหลับยาวจนทำงานเกือบไม่ทันนะครับพี่ๆก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะสำหรับในรอบเช้ารอบบ่ายหุ้นนิเคอิเมื่อวานนะครับ แต่ถ้าลงเมื่อวานนี้ก็น่าจะมา ในรอบเช้าหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเนาะ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยติดตามนะครับผม เช้าผมให้ไปที่เลข 1 กับเลข 5 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 1 14 18 19 54 58 59 3 ตัว 514 นะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีพี่ๆสมาชิก เพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ด้วยนะครับผม นะครับในรอบเช้านะครับพี่ๆก็จะเป็นที่1กับ5เนาะตัวเด่นจะเป็นที่14 18แล้วก็54นะครับในตัวประกบคู่เนาะก็ขอให้ปังๆเนาะวันนี้ ส่วนใน รอบบ่ายนะครับ ส่วนแนวทางในรอบบ่าย ผมให้ไปที่เลข 0 กับเลข 1 นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลข 1 12 14 17 02 04 07 3 ตัวให้ไปที่017นะครับ14 04นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆสลับแนวทาง หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกติวันที่ 21 นะครับตุลาคม 2568 ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามแนวทางในวันนี้ขอให้โชคดีนะครับผมสวัสดีครับ